วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แต่นั้นท้าวก็ไปแฝงเฝ้าพระอินตาตนพ่อ นอบน้อมไหว้แสดง ขอข่าวสารการที่ลงไปใต้โลกากับท้าว คอยซอยเหลือท้าวกำพร้ามาแล้วปลอดภัย มื้อนั้นฝูงสาวใช้เห็นกาดำมาฮอด เขาก็ฟ้าวแล่นหุ่มตามเจ้าที่ไป ไปโลกใต้เห็นท้าวผีกินนารีบ่หนอ ปานใดเดจังสิคืนมาพี้กินนารีผัวน้อง ปานใดเดจังสิต้าวคืน นางกะคิดฮอดท้าวบุญกว้างอยู่บ่เซา พระอินทร์เห็นก้าว เว้าเอิ้นดาสาวสวรรค์ สู่นั้นพากันคิดห่วงนำแต่ผัวเขา เขาหากลงไปสร้างบารมีมนุษย์โลก คันสู่คิดฮอดท้าวก็ไปฟ้าวยาสินาน ไปอยู่ซ่อนท้าวฮ้อนเมืองมนุษย์ คันสู่ยังพอใจกะด่วนไปเดี๋ยวนี้ แต่นั้นพวกนารีสาวใช้ขออภัยพระองค์พ่อ ขออภัยโทษเจ้าองค์เอาอย่าถือแน่ทอน ฝูงข้าลงพลาดพลั้งเว้าลวงคำผิด อย่าได้เป็นปาปังบาปเวรนำใส่ คราวนั้นอินทราไทยไขความอีกไหม ไผอย่าเว้าแบบนี้ ที่นาให้จื่อเอา แต่นั้นอินทร์พระเจ้าก็ลงสู่บาคาร ถึงกุมารผู้จนทนฮ้อน ลงไปสอนบาทาข้าวพ้นทุกข์ยาก หากว่าท้าวเดือดฮ้อน ฟังถอนพอสิสอน อันหนึ่งคันเจ้าเกิดเดือดฮ้อน มวลหมู่โพยภัยอันตรายแนวใด ให้แกว่งแขวนวงนี้ เอาแหวนซี้ไปเถิงหาพ่อกะจากมาคอยเจ้าจำไว้ให้จื่อเอา อันหนึ่งคันแม่นเจ้าเขินขาดเงินคำ ขอให้นำเอาแหวนแขว่งลงในน้ำ ตามแหวนซี้ลงไปเมืองนาค หากจักสมมาตรมุ่งเงินแก้วหลั่งไหล แม้นว่าข้างหรือม้ากะสิแล่นมาโฮม สมใจนึกสู่แนวเด้อท้าว อันหนึ่งเขาอยากเป็นพญาช้างของเมืองตุ้มไพร ให้เจ้าไปแต่เช้าเดินเข้าสู่นคร กลางแวดดงฮ้อนให้พวกพรอยู่ในเมือง พอตะวันลงแลงให้ท้าวคืนมาเฝ้า ขอให้บาคานท้าวจำเอาคำสั่งสอน องค์อินทร์หยุดอยู่ข้างข้าวน้อยหนึ่งกะไป พระบาทไทยเสด็จสู่เวหา แยงนภาไพสูงตุงไปบ่รอช้า แยงนภาไพเบื้องเมืองสวรรค์ชั้นเก้า พระอินทิราชเจ้าเนาสร้างอยู่สวรรค์ บัดนี้จะกล่าวถึงท้าวคนพ้อยผู้ต้อยต่ำ เทพเจ้ากาดำเอานำมาส่งไว้ดงไม้ป่าไพร ท้าวก็เลยเล่าได้มีชื่อว่ากาดำ เอาชื่อนำเทวดา ผู้ส่งมาวางไว้ พร้อมทั้งมีเกราะให้คุ้มกายหุ้มห่อสู่กา นอห่อหุ้มไว้เป็นอย่างดี ตัวท้าวนี้เป็นนอโพธิสัตว์ มีร่างกายสวยงามกว่าคนดังกาย เกราะหุ้มกายดำปีขีดี อยู่ทางนอกถอดเกราะออกแล้ว โก้คือดังเทวดา หากเป็นกาแต่คนเห็นเป็นที่เป็นเกราะไว้ ส่วนว่าภายในเจ้า เป็นคุณงามของคอยเมืองเด้อพี่น้องคราวหน้า หากสิเห็นแท้แล้ว คราวนั้นท้าวจอดยั้งพักเหนื่อยเศร้าแฮง สมควรเลยแยกขวาเลี้ยวซ้าย หมายตาจ้องมองทางบ่อนสิย่าง ทางเพิ่นสิบอกให้ไปกำฝ่ายใด เพิ่นบอกไว้ไปซื่อขวามือ นั่นคือหนทางย่างไปเมืองบ้าน บาคานเจ้าจำคำคักแน่ ทางเพิ่นสิบอกแท้ไปนี่เลีย ว่าตอนนี้กะดันดุงเดินไป ยินแต่ยินเสียงเลไลฮ่ำฮ้อนอยู่ปลายไม้ ป่ากะนึงถึงไทยบิดาผู้เป็นพ่อ ป่านนี้หนอพ่อข่อยสิคอยหน้าพ่อหา ท้าวบ่ซาเดินป่าสมคณา บ่เห็นไผเดินมาผู้เดียวไปนา สั่งมาสงสารข้าคนเดียวเดินป่าสากุณาสวนแลแล้วน้อยไล่กัน นอกจากนั้นจักจั่นแมงอีสากุณีสากุณาหมู่กาเสียงกา บินเทิงฟ้าทลามาจับงา บินลงมาจากฟ้าเสียงกาเวินมา นกขุมมาอยู่ตามป่าสาขา นกกะบาบินมาป้อง กามันฮ้อน เสียงดังก้อง นกขุนทองนกเจ้า ทั้งนกเขานกเขาบินเข้าป่ากะเดา ทั้งนกเขานกเจ้าสาลิกา นกกระสาคอยาวตามบินนำกัน ย่างไปเดินเห็นไม้เฟียง ไฟทั้งไฟสารพัดป่าไม้ ในหั้นป่าหั้น เป็นสั้นๆ เป็นลันลัน เรียวกันเป็นสูงสูงสั้นสั้น ป่ากระดันเป็นสั้น ปั้นปุนปุนสุม เกิดเป็นสุมป่าแตกแก่ข้างป่าสร้างป่าหักห่างห่างกว้างยกต้น หมากปางลำไย หมากไฟเฟียงส้ม หมากยมหมากค้อกลมมาหอมต่อกัน ทั้งหมากขามหมากเมาตัวเจ้าจ้องเอา เก็บหมากเมาอยู่ละตามเล้ากกกระเดา เดินไปเซากกกระดนอยู่วางโคนกกคอ หมากส้มมาจากขาป้อม กินหอมหมากม่วงป่า หมากสีดาหมากต้องอยู่ตามหม่องป่าคง มีหมากต้องหมากมีม่วงหนาวการ หมากส้มหวานหมากเฟียงไฟ หมู่หมากไห้หมากแหวส้ม หมากหนามพรมหมากแหว หมากเล็บแมว หมากผีพวน หมากลำดวน หมากค้อ ไปพ้อหมู่หมากทัน หมากเขียบกะพ้องนั้น หมากกล้วยไข่ หมากลำไย ท้าวกะไปเก็บกินกองกล้วย เอากล้วย มีหมากมวย หมากตีน ตีนตั้ง หมากก้นครก มีหมากโบกทุเรียนเงาะเลาะไปตามไม้ เลยเล่าไปถึงเท้าสวนหลวงอันกว้างใหญ่ หากแม่นสวนหมากไม้ผู้ใดแท้ จั่งแม่นงาม ตามเข้าไปทางหน้าเห็นมาลาเป็นป่า ดอกสะบาดอกตาง อยู่ตามข้างบ่อนสิไป ดอกกล้วยไม้ ดอกใสไก่หอมหวน ดอกลำดวนกะดันงากินนี้กาหอมเอาดอก ดอกคันเข้าดอกกระเจ้าไข่เน่า ดอกดาวเรืองหุดเอาหอมเท่าใสดัง บานสะพังดอกสะมังบุพังหอม หอมใสดังบุพาดอกจำปาอินอา กะดังงาห่างกี้จำปีหอมนี้ ดอกนาลีดอกซ้อนเป็นก้อนซอซ้อน หอมดอกซ้อนใจฮ้อนยินจะอ่อน เกิดอ่อนซ้อนในใจห้ำให้ทั้งเว้า ไผเด้เจ้ามาทำสวนสวยนี้ ต่อมาสวนหมากนี้สวนหมากพร้าว ต่าวสวนบอกพร้าวมีม่วงพวงผล จากแม่นคนใดเด้เป็นคนเฝ้า เขาเห็นแล้วสิหาความมาใส่ ว่ากูลักหมากไม้ ว่ากูไปลักกล้วย สวยซ้ำสวนกรรม ว่าแล้วซ้ำเดินต่อสมไป เห็นอันใดพอควรกะสวนกินลงท้อง เห็นผลมีของดีหมากม่วง เห็นหน่วยกล้วยกินเลื่อยย่างไป หาเก็บกินหมากไม้อยู่ในไฮ่สมใจ เก็บกินไปเดินห้ำไห้ทั้งเขา เพราะว่า พอบ่มีอาหารเขาของกินอันอื่น กินแต่ผลหมากไม้ต่างเขาบ่เศร้า บัดนี้จะกล่าวกำนาดนางลุนก้อนแล้ว นางหากไปสมสวนสุวรรณบ่มีเว้น เป็นธรรมเนียงนางน้อยไปชมสวนดอกไม้ ไปหาสมหมากไม้ สวนกว้างสุวรรณ มื้อนั้นวันค่ำคอยแดดฮ้อนยามแลง นางกะสวนทาสีหมู่นาลีน้อย เป็นสาวจ้อยสนมนางนงหนุ่ม ไปเที่ยวสวนคือดำดังหลัง ยายแจ่มเจ้าผู้เฝ้าเมืองสวนหลวง ก็อยากไปนำเขาหมู่สนมนางน้อย พอดีถึงเวลาแล้ว นางลุนก็เอิ้นใส่ เฮามาไปรีบฟ้าวคราวนี้ด่วนพลัน ว่าตอนนั้นแย่งใส่สวนหลวง พวงสนมทั้งปวง กะย่างนำพระนางน้อย ยายกะคอยเดินฟ้าวนำสาวเป็นหมู่ ดูว่ายินมุนหาวสาวน้อยสัวแซว เข้าหมู่แล้วเว้าม่วนสวนหัว ฟังเสียงนัวนัวขานซื่นบานสาวน้อย เฮามาพากันพร้อมไปสวนกะบ่ดอกต่างไปไล่ กะฮอกจ้อนหมูเม่นหมูกระแต ลิงฮอกฮ้ายหลายสิ่ง ยามแลงมันมากินผลแตงหมากแฟงกินพร้าว พอเต่าได้เขาก็ไปรีบด่วน อันว่ายายเฒ่าก็รีบพร้อมพังเขา เข้าฮอดใกล้สวนไร่แซวแซว จักว่ากาหรือแล้ว แซวบินเสียงอื้อ ฮ้องเสียงฮ้องเอิ้นไล่ ปางพ้องถือได้ไม้เสียมเหียนแบกไป แบกได้ไม้ฮ้องไล่ฝูงกระแต ฟังแต่แว่แว่เสียงไล่ไปตามไม้ บ่าคานไทยได้ยินเขาฮ้องโฮ เสียงเขาโฮ ก็เลยไพร่หลีกไป เข้าสันไม้กอไผ่อยู่ในสวน เห็นกระบวนเขามาหลีกไปกอกล้วย เขากะกายมาท้าวหนีไปทางไม้ ท้าวกะหลบหลีกได้ กายใกล้กะบ่เห็น เขากะพากันทวงฮอย ฮอยหยังสุวา คือฮอยหมากกะพองนั้น ฮอยหนูน้อยกะทอกัน เบิ่งแท้นั้นเห็นบ่ฮอยหยัง หรือแม่นฮอยลิงกังมาลักกินผลไม้ เขากะพากันได้แซวแซวเหมิดหมู่ ผู้หนึ่งว่าฮอยหนู ผู้หนึ่งว่าฮอยเม่น เห็นฮอยคือกระต่าย ผู้หนึ่งว่าฮอยผู้ร้ายหมายเขาลักของ เขากะพากันฮ้องทั้งจ่มงมหัว อยากเห็นตัวมัวเด้ ผู้จั่งใดน้อนี้ พอดีถึงเวลาแล้ว เขากะคืนกับต้าวพวกผู้สาวทั้งนางลุนพำ พร้อมทั้งเฒ่ายายาย ยังแต่อ้ายท้าวก่ำกาดำ กะหากดีใจหลายหมู่ เขากลายเป็นหนี้แล้ว บัดนี้กูสินอนสวนกว้าง หากินให้มันอิ่ม กูสิกินตั้งแต่เดี๋ยวนี้ พ้องเฒ่าฮอดเที่ยงคืน พอว่าแล้วท้าวสิไปหาขึ้นหากินหมากพร้าวอ่อน คิดอ่อนซ้อนว่าขึ้นหมากพร้าวคราวนี้มึงดู ได้บ่ได้กะให้ฮู้ คิดอยู่แต่คนเดียว เหลียวไปมาก็เลยลองเล่นปีนกกพร้าว บ่พอคราวก็ปีนขึ้น ปีนไปก็ตกไว ปีนปาดใดก็ตกได้ ทั้งซ้ำพันหล่นลง ตกลงแล้วผัดปีนไปอีกไหม ปีนขึ้นไปก็ตกจากต้นกั้นขี้ทั้งหัวตีดิน จนว่าวินเวียนหัวเกียกขี้ดินหมองมัวหัว จนโนโป้โปงตกลงถืกดินแก่น แม่นว่าขึ้นบ่ได้กะเซาไว้พักแฮง แล้วจึงไปขึ้นไม้มีม่วงพวงขนุน ขึ้นกล้วยสุกคาเครือ คอบว่าตัวคนเตี้ยไปหาเฟียปีนขึ้น หากินต้นหมากม่วง ไปหากินหมากไม้ ในหั้นเกือบเที่ยงคืน แล้วจึงปีนไปหน้าคนตัวกา กาผิวกำ เดินไปทางฝ่ายกำสวนอ้อยป่าก้อย ไปเห็นสวนป่าอ้อย คิดอยากน้ำลายไหล เลยเล่าไปจับดึงกองมาหักไว้ กะหักบ่ได้ มืดแฮงล้าอ่อน อ่อนซ้อนหักบ่ได้ ลำอ้อยบ่ติ่ง เลยเล่าหยุดอยู่นิ่ง พักหนึ่งเซาแฮง จึงแข็งใจดึงรากถอนลำต้น ดันต่อตนเลยถอนได้ ดึงไปรากแก่ ท้าวดึงแก้งแก่ถอนได้ดังใจ ถอนได้แล้วรากแก่ ไปแก่สวนอันว่าบาคานเลยอยู่กินเซาหั้น ท้าวกะนอนสะแคงแงนกัดกินให้สมอยาก กินอิ่มแล้วตะวันค่อยค่ำแลง สุริโยค่อยอัสดงมัวมืด ท้าวฮ้อนน้อยเลยซ้ำกะเล่านอน